สวัสดีค่ะทุกคน Milk Merrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปแต่งหน้าในลุคนี้นั่นเองนะคะทุกคนเป็นลุคแบบ new normal นะคะที่หลังจากที่ผ่านการกักตัวผ่านวิกฤตการณ์ต่างๆนะคะสามารถ create look ได้เป็นประมาณนี้นะคะก็เป็นลุคใหม่ๆ แล้วก็แถมมีเทคนิคใหม่ๆเอามาฝากทุกคนด้วยนะคะรวมไปถึงเครื่องสำอางใหม่ๆด้วยนะคะแต่ว่ามาในหมวดของถูกและดีนั่นเองนะคะทุกคนแต่ว่าจะแต่งยังไงแล้วก็ใช้อะไรบ้างนั้นเนี่ยนะคะ ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะสมาชิกใหม่ต่างๆ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะลงคลิปไม่บ่อยหน่อยนะคะ เพราะว่างานที่บ้านด้วยนะคะเลยอาจจะทำให้อัดคลิปได้ไม่บ่อยมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ทุกคนเอาเป็นว่าก็ไปชมกันเลยค่ะ Everyday look แบบ new normal นะคะ ทุกคนทุกวันนี้เราก็เริ่มแต่งหน้าที่แบบเปลี่ยนไปมากขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องสำอางแบบอัปเดตใหม่ๆเนาะวันนี้จะมาแต่งให้ดูกันนะคะ เริ่มแรกเลยนะจ๊ะ แล้วก็จะฉีดด้วยสเปรย์ของ in2it นะคะทุกคนอันนี้นะคะเป็นรุ่น Blur and Matte Mineral Makeup Fix Spray นั่นเองนะคะ นี่อันนี้เลยนะจ๊ะ อันนี้มิวซื้อมาแบบเป็นซื้อ1แถม1ด้วยนะ เป็นโปรโมชั่นทุกคนแล้วมีอีกสูตรหนึ่งสีฟ้าคือก็ดีงามไม่แพ้กันฉีดก่อนแต่งหน้านะทุกคนให้หน้าของเรานี่เย็นสดชื่น เราก็จะลงเป็นคอนซีลเลอร์แทนนะคะทุกคนคือคลิปนี้ไม่ใช้รองพื้นนะคะทุกคนเพื่อแบบเป็นการประหยัดเวลาเนาะแต่ก็ใช้หลายขั้นตอนเหมือนกันนะคะเอาจริงๆไม่ใช้รองพื้นเลยเพราะว่าแบบช่วงนี้เหมือนเกลียดแต่งที่แบบอะไรที่มันหนาเกินนะทุกคนแล้วมันก็ถ้าสมมติว่าต้องใส่หน้ากากอะไรเงี้ยมันก็จะเยิ้มไปหน่อยนะคะ แต่นี่เอาแบบแต่งพอปกปิดได้แล้วก็ออกไปข้างนอกได้นะคะ แล้วก็ติดทนนะแต่ว่าก็ใส่กับร่วมกับหน้ากากได้ทุกคนเกลี่ยไปทั่วใต้ตานะคะ เอ้ยลืมบอกไปว่าเป็นคอนซีลเลอร์นีคาร่านะทุกคน Be Colorful เบอร์ 04 นั่นเองนะจ๊ะ เราจะลงผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบครีมทั้งหมดก่อนนะคะ เราค่อยลงแบบเนื้อฝุ่นทีหลังนะจ๊ะ You Heart Me นะคะของ 4u2 นั่นเองนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นเบอร์ C7 นะคะทุกคน Berry Berry นะคะ นี่อันนี้เลย จะเห็นว่าสีแบบแตะเป็น 3 นิ้วใช่ไหมใช่ คือเราแบบใช้ 3 นิ้วในการแตะ ขึ้นมาแบบนี้นะ เอามาถูหน้าแบบนี้เลย สีนี้ก็ค่อนข้างดีนะทุกคน ตอนแรกคิดว่ามันจะแบบตลกไหมแปลกไหม แต่เผอิญมันอยู่บน แก้มเราเนี่ยค่อนข้างที่จะพอดีกับสีผิวของเราอะนะคะนี่ก็เกลี่ยไปก่อนนะอาจจะตกใจอาจจะเห็นว่าเฮ้ยเข้มไปหรือเปล่าคะเจ้ไม่ต้องกลัวนะคะราวแก้ไขได้นะจ๊ะเกลี่ยไปก่อน มันแบบผ่านหน้าไปด้วยนะทุกคนหน้าจะดูมีสุขภาพดี แบบครีมมันทำให้หน้าเราดูแบบเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยให้มันติดทนไปกับผิวด้วยนั่นเองนะจ๊ะแบบเวลามีเหงื่อออกอะไรเงี้ยเนาะถ้าแบบฝุ่นมันจะหลุดง่ายไปสักหน่อยนะจ๊ะถึงจะเป็น everyday look แต่ก็ต้อง contour นิดนึงนะคะเพราะว่าแป้งที่เราจะใช้ตอนนี้มันค่อนข้างที่จะขาวไปมากกว่าผิวสักนิดนึงนะคะ ก็จะใช้เป็น contour ของปูเต้นั่นเองนะคะทุกคนคอนซีลเลอร์นะทุกคนแต่ว่ามาในสีเข้มไงมันก็เลยเป็น contour ได้นะคะทุกคนเป็นเบอร์ 06 นั่นเองนะจ๊ะพยายามหา contour ที่แบบเป็นเงาๆนิดนึงนะโทนน้ำตาลเทาๆนะทุกคนมันจะเป็นกรอบหน้าของเราได้ดี แต่ตัวนี้มิ้วเคยลองเอาไปผสมกับสีรองพื้นแล้วมันพบว่ามันเทา หรอกมันลองทำให้รองพื้นเราสีเทามากเลยก็เลยแบบพักดีกว่าเอามาเป็นแค่ contour แบบเดียวก็พอแล้วนะแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วหน้านะจ๊ะแป้งที่มิวชอบใช้ในช่วงกักตัวที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็จะเป็นของ sasi นั่นเองนะคะทุกใช้เป็นเบอร์ 03 นะทุกคนก่อนทานะคะแล้วก็จะซับความมันบนใบหน้าไปก่อนเนาะซับไปก่อนแล้วก็ค่อยทาแป้งทีหลังนะคะโดยกดไปที่ใต้ตาก่อนนะคะตาม step ของมิวเลยมิวใช้เป็นวิธีการกดนะคะเพื่อที่จะได้หน้าเนี่ยไม่เป็นคราบนะแล้วก็แป้งเกาะผิวได้นานด้วยนั่นเองนะคะทุกคนน่าจะ100 กว่าบาทนะไม่แน่ใจ อาจจะสว่างกว่าผิวนิดนึงแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันไม่เป็นคราบนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะติดผิวเลยทีเดียวนะจ๊ะปุ่มมันค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะจ๊ะเหมาะกับสาวผิวโทนเหลืองมากๆการเขียนคิ้วแบบ new normal นะคะทุกคนที่มิวพบในช่วงกักตัวเนี่ยนะคะก็เป็นเทคนิคอีกเทคนิคนึงเนาะมิวเนี่ยนะคะจะเขียนคิ้วเฉพาะบริเวณกลางไปจนถึงหางคิ้วเท่านั้นนะคะทุกคน In Beauty นะคะทุกคนรุ่นเก่าอยู่นะคะ 3 in 1 นะจ๊ะรุ่นนี้ก็คือตอนแรกก็ไม่ได้ชอบเขานะแต่พอไปใช้ไปใช้มาก็โอเคนะ เลิศอยู่จะใช้ทุกคลิปเลย <laughs> สีดีนะคะเป็นสีน้ำตาลออกเข้มๆนะคะทุกคนเขียนเฉพาะตรงกลางไปจนถึงตรงปลายคิ้วนะคะแบบนี้เลยคือสำหรับใครที่พอมีคิ้วอยู่แล้วก็เขียนแบบนิ้วก็ได้นะตามเลยความฟุ้งขึ้นไปอีกเราก็จะใช้เป็นแบบฝุ่นของเขานะคะแล้วก็จะใช้ให้ครบเลยนะทุกคนปัดที่เดิมนะทุกคนถึงแค่ตรงกลางตาพอเว้นช่วงหัวไว้ ปัดขนคิ้วนะคะจริงๆปัดด้วยแบบแปรงก่อนก็ได้นะแบบนี้ให้สีเขาดูกลืนไปกับขนคิ้วก่อนนะคะนี่แบบนี้นะจ๊ะ ตอนที่ปัดแล้วก็สามารถดึงจากตรงกลางคิ้วเนี่ยดึงมาหัวคิ้วได้นะคะมันจะได้มีความธรรมชาติเสมอกันทำให้ขนคิ้วมันดูเด้งฟูขึ้นเหมือนแบบดาราที่เขาทำกันนะคะก็จะใช้เป็นของ Brow Coat นะคะของ 4u2 นั่นเองนะคะทุกคนคือชอบมากเลยอันเนี้ย ซื้อมาแล้วไม่ผิดหวังนะทุกคนแค่ราคา199 บาทแล้วก็จะมาปัดกันนะคะคิ้วมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมตอนแรกเราก็จะปัดให้มันตั้งขึ้นแบบนี้เลย แล้วมันคือล็อกคิ้วอยู่จริงๆทุกคน before ใช่ไหม after รู้เรื่องเลยนะคะชอบมากแล้วก็เป็นคิ้วใสที่เอาไว้เซตขนคิ้วให้มันตั้งๆแบบนี้นะคะก็พยายามปัดให้มันตั้งๆตรงนี้นะในราคา199 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน นี่แค่นี้เอง คิ้วดูฟูแล้ว งานตาของเราวันนี้นะคะ sivanna colors นะคะอันนี้นะทุกคนนี่ที่เป็นสีพีชๆแบบนี้นะคะซึ่งสวยอยู่นะคะทุกคนมันจะเป็นโทนชมพูแล้วก็โทนส้มโทนแดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งน่ารักมากๆสีที่มิวชอบใช้บ่อยๆเลยนะคะก็จะเป็นสีนี้นั่นเองนะคะเป็นโทนชมพูสีทองเหมือนเดิมก็คือเข้ากับทุกสีผิวอะทุกคนให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะจากนั้นนะจริงๆแล้วถ้าทาให้ทั่วเปลือกตาแค่นี้มันก็ได้แล้วนะทุกคนแต่ว่าถ้าอยากให้ตามีเงามากยิ่งขึ้นนะคะเราก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลอันนี้เช่นเดียวกันนะน้ำตาลเนื้อด้านๆแบบนี้จริงๆก็เป็นน้ำตาลของอะไรก็ได้นะคะมาทาที่บริเวณหางตานั่นเองนะจ๊ะใช้นิ้วนางนะคะแล้วพอเกลี่ยมันก็อ่อนอยู่นะคะนี่หางตาก็คือทามาจนถึงตาดำข้างล่างเนี่ยนะคะไม่เกินกลางตาดำนะคะทุกคนสำหรับใครนะคะถ้าอยากเพิ่มหัวตาให้มันวิ้งวิ้งนะคะก็เราจะใช้เป็นสีทองนี้แล้วกันนะคะทาที่หัวตานั่นเองนะจ๊ะเพิ่มความวิ้งวิ้งมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ให้มันเป็นขอบๆนะคะ ก็จะใช้เป็นแป้งนั่นแหละนะทุกคนกับแปรงให้เป็นหัวพุ่มๆนะคะเหมือนเดิมนะคะ ดัดขนตา3 step เหมือนเดิมนะคะมาสคาร่าที่มิวใช้ช่วงกักตัวนะคะก็จะเป็นของ In Beauty นั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือเหมือนใช้ไปหลายคลิปแล้วไหมอุ้ยนั่นแหละก็ตามนั้นนะคะเหมือนเดิมนะ วิธีดัดให้มันงอนนะคะ ก็คือการดัดเข้าไปธรรมดาก่อนใช่ไหมแล้วก็หักข้อมือขึ้นนะคะ มันจะมีความงอนแบบเหนือความคาดหมายของเราทุกคน ดัดกลางขนตาก็ดัดปลายขนตานะคะ เลื่อนขึ้นมา แล้วก็เน้นย้ำบริเวณโคนขนตาทุกคนให้มันเชิดขึ้น อย่างนี้มันจะ ค้างประมาณ10วินะทุกคนแล้วก็ปล่อย มันจะขนตาที่เด้งขึ้นมาแบบนี้เลย นะคะปัดไปที่กลางตาซิกแซกขึ้นนะคะทุกคนมันจะได้มีมาสคาร่าติดเส้นขนมากขึ้น ส่วนใครถ้ากลัวว่าขนตาเนี่ยจะไม่งอนเท่าที่ควรนะคะ แล้วก็สามารถดัดทีหลังได้นะทุกคนนี่ ดัดหลังได้จากที่เราปัดมาสคาร่าแล้วนั่นเองนะจ๊ะ ปัดแก้มที่มิวชอบใช้ในช่วงกักตัวนะคะ จะเป็นของ มีคาร่าบีคัลเลอร์ฟูลนั่นเองนะคะนี่แล้วเป็นเบอร์ 03 นะจ๊ะ สีมันจะเป็นออกโทนส้มอิฐนิดนึงนะคะ ปัดบริเวณหน้าแก้มนะคะ ไปจนถึงโหนกแก้มเลย แล้วก็ปัดผ่านหน้าไปด้วย ด้วยความที่ตามันไม่ได้เยอะนะสามารถเล่นกับสีแก้มได้ค่อนข้างที่จะหนักได้นะคะ สีลิปวันนี้นะคะ ที่มิวชอบใช้ช่วงกักตัวจริงๆ เป็นสีชมพูนะคะ ชมพูนุดๆนะจาก In Beauty นะคะทุกคนเบอร์ 03 Peachy Mousse นะคะทุกคนนี่ นะคะจะบอกว่าเป็นสีชมพูนูดที่ค่อนข้างเลิศมากๆนะคะมิวทาแบบทาไปรู้สึกโอ้ชอบอะหลงรักอะทุกคนมาแล้วเนื้อของเขาก็คือดีอยู่แล้วนะสีโทนพีชพีชชมพูชมพูอะทุกคน อันนี้ค่อนข้างที่จะว่าติดก็ติดมันก็ติดนะทุกคนแต่ต้องรอให้มันเซ็ตตัวสักแป๊บหนึ่งนะคะมันจะติดทน แต่ถ้าอยากให้ติดทนกว่านี้เรามีอีกยี่ห้อหนึ่งมานำเสนอนะคะ ก็จะเป็นของ in2it นะคะ Professional Liquid Matte นะคะ ซึ่งใช้บ่อยเหมือนกันนะจ๊ะในช่วงนี้นะคะ มิวใช้เป็นเบอร์ของ 06 นะคะ Self Net นั่นเองนะ มันจะเป็นโทนนูดนูดส้มๆเลยนะจ๊ะ คล้ายๆกับสีตะกี้แหละแต่ว่าอันนี้เป็นโทนส้มนะคะ เนื้อเขาค่อนข้างที่จะเกลี่ยง่ายแล้วก็ทาง่ายมากเป็นน้ำๆทุกคนไม่ได้เป็นน้ำมันเหมือนรุ่นที่แล้วๆนะคะ พอแห้งปุ๊บมันก็จะติดทนไปเลย แล้วก็สีจะเข้มขึ้น1 step ลืมไปนะคะ ก่อนจะเสร็จแล้วก็จะฉีดสเปรย์ตัวนี้ซ้ำอีกทีนึงนะคะ เพื่อเป็นการ fix makeup นะคะ แล้วก็ทำให้เราชุ่มชื้นมากขึ้น แล้วก็น่าจะไม่แป้งด้วยนะ นี่ ตอนมิวฉีดมันก็จะเป็นกากบาทนะคะ แล้วก็ฉีดเป็นดอกจันนะทุกคน เราจะเพิ่มเติมตรงไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลย เอาล่ะทุกคนอันนี้ค่ะก็เป็น finish look ของเรานะคะล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวถอดหน้ากากแป๊บนึง โอ้ยใช้ซะหน่อยนะจ๊ะ นี่นะทุกคนพอถอดหน้ากากมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะคะ มันดูไม่เยอะไม่น้อยไปแต่ว่าน่ารักนะคะ ทุกคนตาเนี่ยนะคะ จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ทุกคนเอาเป็นว่าแบบพอแบบสดใสเป็นเงาเงาอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แต่ว่าจะไปเน้นที่แก้มนะคะ ซึ่งแบบมีความดูมีสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ เป็นปากที่มีความว่าสีแบบธรรมชาตินิดนึงนะไม่แรงไปแล้วก็ไม่อ่อนจนซีดไปทุกคนมันโดยรวมแล้วมันจะทำให้หน้าเราดูมีสุขภาพดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็หน้าหมองมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะจ๊ะถ้าใครชอบนะคะ ก็คลิกไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะ ทุกคน Milk Merrygirl ค่ะไปแล้วบ๊ายบาย ไปแต่งตามกันได้นะคะทุกคนแล้วก็ของที่ได้แต่งมาเนี่ยก็ราคาไม่แพงเลยจ้า